ตัวนี้นะคะจะเป็นบูชแท่นเครื่องนะคะ บูชแท่นเครื่องของ Toyota EE 90 นะคะ Toyota Doraemon ค่ะ จะเป็นข้างขวาค่ะตัวนี้เป็นเฉพาะบูชนะคะ สามารถอัดออกได้นะคะ ตัวนี้อัดออกแล้วก็อัดบูชตัวนี้เข้าแทนได้นะคะ เพราะว่าส่วนที่เสียหายก็คือจะเป็นยางนะคะ ด้านในนี้จะเป็นยางนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดให้นะคะ เพื่อความชัวร์ตัวนี้จะเป็นเบอร์นะคะ เดี๋ยวเขาจะมี number อยู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ 12362 นะคะ -15130 นะคะ part number ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วงในนะคะ 12 มิล วงนอกนะคะ ผ่าศูนย์กลางเลยค่ะ จุดศูนย์กลางเลย 72 มิลนะคะ แล้วก็ความหนา วัดแบบนี้เลยนะคะ 50 มิลค่ะ ถ้าหนาของแกนนะคะ ของแกนก็จะอยู่ที่ 81.5 มิลค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเป็นบูชแท่นเครื่องข้างขวานะคะ ของ EE 8 90 นะคะโดเรมอนนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ 250 บาทนะคะ ตัวนี้